ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง ลูกชายออกบวช ผู้เป็นบิดามารดา จะได้ไปสวรรค์ หรือตกนรก ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เมตตาตอบปัญหาธรรมเรื่องนี้เอาไว้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์ของท่านได้ถามหลวงพ่อขึ้นมาว่า ดิฉันขอเรียนถามว่าการอุปสมบทบรรพชา มีอานิสงส์อย่างไรบ้างคะ หลวงพ่อท่านได้ตอบว่า การอุปสมบทบรรพชานี้ มีอานิสงส์พิเศษ ผิดกับอานิสงส์อย่างอื่นเช่น การสร้างวิหารทานก็ดี การสร้างสังฆทานก็ดี การทอดผ้าป่า ทอดกฐินก็ดี อานิสงส์อย่างนี้ บุคคลจะพึงได้ ต้องโมทนาก่อน เมื่อลูกศิษย์ได้ฟังแล้วจึงพูดขึ้นมาว่า หลวงพ่อช่วยกรุณาอธิบายเพิ่มเติมอีกหน่อยเถิดค่ะ หลวงพ่อจึงได้อธิบายเพิ่มเติมไปว่า ความหมายว่า ถ้าบุตรธิดาของตนบำเพ็ญกุศล ให้แก่บิดามารดา แต่บิดามารดาไม่ได้โมทนาในกุศลนั้น กุศลนั้นย่อมไม่ได้ แต่ว่าการอุปสมบทบรรพชานี้แปลกกว่านั้นองค์สมเด็จพระทรงธรรม บรมศาสดาทรงแสดงไว้ว่า สมมุติว่าบุตรชายของท่านผู้ใด ออกจากครรภ์มารดาวันนั้น บิดามารดาก็จากกัน ลูกกับพ่อ ลูกกับแม่ ย่อมไม่รู้จักกัน เวลาที่บุตรชายอุปสมบทบรรพชา บิดามารดาก็ไม่ทราบ แต่ว่าบิดามารดา ย่อมได้อานิสงส์โดยสมบูรณ์ คำว่าอุปสมบทหมายความว่าบวชเป็นพระ ส่วนคำว่าบรรพชา หมายความว่าบวชเป็นเณร ท่านที่บวชเป็นพระด้วยตนเอง จะมีอานิสงส์อยู่เป็นเทวดา หรือพรหมหกสิบกัป สำหรับท่านที่ได้ทำบุญอุปสมบท ช่วยเขาคนละบาทสองบาท หรือช่วยกันด้วยกำลังแรง อย่างนี้มีอานิสงส์คนละแปดกัป สำหรับท่านผู้บวชเป็นเณร บวชแล้วมีความประพฤติดี ประพฤติชอบตามระบอบพระธรรมวินัย เมื่อตายจากความเป็นคน ถ้ามีจิตของตนเป็นกุศล แต่ว่าไม่สามารถทรงจิตเป็นฌาน ท่านผู้นั้นจะเสวยความสุขบนสวรรค์ได้ถึงสามสิบกัป ถ้าหากว่าทำจิตของตนให้เป็นฌานสมาบัติก่อนตายจากความเป็นคน จะเกิดเป็นพรหมมีอายุถึงสามสิบกัปเช่นเดียวกัน สำหรับบิดามารดาได้คนละสิบห้ากัปเมื่อหลวงพ่อท่านพูดจบลง ลูกศิษย์จึงได้ถามขึ้นมาว่า เวลากัปหนึ่งเขานับกันอย่างไรคะหลวงพ่อจึงอธิบายให้ฟังว่าคำว่ากัปหนึ่งนั้นมีปริมาณนับเป็นปีไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้ว่า สมมุติว่ามีภูเขาลูกหนึ่งเป็นหินล้วนไม่มีดินเจือปนถึงหนึ่งร้อยปีเทวดาเอาผ้าเนื้ออ่อนเหมือนสำลีมาปัดยอดเขานั้นครั้งหนึ่งทำอย่างนี้หนึ่งร้อยปีปัดหนึ่งครั้งจนกระทั่งหินนั้นหมดไป เหลือแต่ดินล้วนนั่นจึงมีอายุครบหนึ่งกัปเมื่อลูกศิษย์ได้ฟังถึงกับต้องตะลึงถึงความยาวนานเลยทีเดียว แล้วลูกศิษย์จึงได้ถามขึ้นมาว่าถ้าลูกชายมีภรรยาแล้วจะได้อานิสงส์ลดลงไหมคะหลวงพ่อจึงตอบไปว่าที่เขาลือกันว่าถ้าลูกไปมีเมียเสียก่อนแล้วค่อยมาบวช พ่อแม่จะได้อานิสงส์น้อยนั้น ไม่จริงหรอกโยมบุญของพ่อแม่นั้นลดกันไม่ได้ ลูกศิษย์จึงถามต่อไปอีกว่าถ้าหากว่าบวชไม่ครบพรรษาจะบวชหนึ่งเดือนหรือสองเดือนได้ไหมคะหลวงพ่อได้อธิบายให้ฟังว่าจะบวชหนึ่งเดือนสองเดือนหรือเจ็ดวันก็ได้ ถ้าหากปฏิบัติดีบวชสองถึงสามวันมันก็ดีแต่ถ้าบวชเลวนานเท่าไหร่ก็ยิ่งลงอเวจีลึกเท่านั้นก็ไม่มีความหมาย การบวชพระพุทธเจ้าทรงวางแบบไว้แต่พระที่เขาถือว่ามีศักดิ์ศรีกลับปฏิบัติเลวเมื่อพระพุทธเจ้าทรงมอบอำนาจให้แก่สงฆ์ทรงมีกฎไว้ว่าคนที่จะบวชนั้นจะต้องอยู่ติดทิศยะปริวาสสามเดือนก่อนในฐานะเป็นคนภายนอกจะต้องมาศึกษาพระธรรมวินัยและข้อวัดปฏิบัติถ้าสามเดือนยังไม่ดียังไม่ให้บวช ถ้าอยู่ต่อไปอีกสามเดือนถ้ายังไม่ดียังไม่ให้บวช ถ้าอยู่ต่อไปอีกสามเดือนถ้าสามเดือนสามวาระยังไม่ดีห้ามบวชตลอดชีวิตลูกศิษย์จึงได้พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเขาเข้าวัดกันเลยค่ะเวลาขาดหน้าพระคู่สวดก็สอนเสียทั้งหมดหลวงพ่อท่านจึงพูดขึ้นมาว่าถ้าเป็นวัดฉันไม่ให้บวชเลย ลูกศิษย์ได้ถามต่อไปอีกว่าคนเดี๋ยวนี้ต้องทำมาหากินถึงเวลาจะบวชก็บวชไปตามประเพณี ไม่มีเวลาศึกษาระเบียบวินัยข้อวัดปฏิบัติเสียก่อนบวชอย่างนี้จะได้ไหมคะหลวงพ่อได้ตอบไปว่าได้สิโยมได้อเวจีบวชวันแรกก็หมดจากความเป็นพระแล้วพระไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลืองและพระนั้นไม่ได้อยู่ที่การโกนผมคำว่าพระจริงๆแล้วอันดับแรกเป็นพระปลอมก่อนที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสมมุติสงฆ์นั่นก็คือพระที่ปฏิบัติตามครบถ้วนทุกสิกขาบทพระพุทธเจ้ายังไม่เรียกพระนะทรงเรียกว่าสมมุติสงฆ์ พลาดนิดเดียวก็ไปนรกและการที่จะบวชเข้าไป ถ้าในคณะสงฆ์ที่นั่งอยู่ในวงการอุปสมบทถ้าเป็นอาบัติปราชิกหรือสังฆาทิเศษองค์หนึ่งสังฆกรรมนั้นเสีย คนที่บวชนั้นไม่เป็นพระหรอกเป็นเณรเสร็จอีกถ้านั่งรวมฉันรวมกับพระก็บาปกินตลอดแล้วก็มาอีกระดับหนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยเขาเรียกว่าสาธุภิกขุ คือนักบวชชั้นดี ถ้าได้ฌานสมาบัติเป็นฌานโลกีก็ยังเรียกว่าสมมุติสงฆ์ถือว่าเป็นกัลยาณชนจะเป็นพระจริงๆได้ก็ต่อเมื่อท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบันลูกศิษย์จึงถามต่อไปอีกว่าการบวชให้อยู่ในวัดก่อนบวชคือการท่องบนสวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติพระใช่ไหมคะหลวงพ่อได้อธิบายให้ฟังว่าการอยู่วัดก่อนบวชเขาไม่ได้สวดมนต์เฉยๆเขาจะต้องเจริญพระกรรมฐานและต้องปฏิบัติให้อารมณ์จิตดีด้วยคือเข้าถึงธรรมพอไหมถ้าไม่พอไม่ให้บวชพระพุทธเจ้าทรงสั่งไว้แบบนี้นะถ้ารู้สึกว่ายากก็ตัดสินใจไม่ให้บวชเลยก็หมดเรื่องถ้าพิจารณาแล้วว่าควรจึงให้บวช ขึ้นชื่อว่าบวชนี้มีความหมายมากมายเหลือเกิน ใครมีลูกชายก็อยากจะให้บวชแต่ถ้าบวชแล้วไม่ประพฤติตามพระวินัยก็น่าหนักใจเหมือนกันแทนที่จะได้บุญกุศลมหาศาลก็จะพานให้ลงนรกมันไม่คุ้มกันเลยและอีกประการหนึ่งการจะให้ลูกหลานเข้าใจในพระพุทธศาสนาส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจจะเอาบุญคือทำกันตามประเพณีเป็นสำคัญ พอเริ่มจัดงานก็มีการฆ่าไก่บ้างฆ่าป่าบ้างฆ่าหมูบ้างฆ่าวัวฆ่าควายบ้างเอาสุราเมรัยมาเลี้ยงกันบ้างถ้าท่านทั้งหลายจัดอุปสมบทบรรพชาหรือว่าบำเพ็ญกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งก็ดีถ้าทำตามประเพณีแบบนี้จะได้ชื่อว่าไม่มีอานิสงส์อะไรเลยทั้งนี้เพราะอะไร เพราะมีเจตนาชั่วคือเริ่มต้นก็ทำบาปก่อนแล้ว พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าถ้าจิตเป็นอกุศล กุศลใดๆที่ตนคิดว่าจะทำมันก็ไม่ปรากฏ ในการใดถ้าเราจะบำเพ็ญกุศลบุญราศีให้ปรากฏเป็นผลดีก็ขอให้การนั้นเป็นการที่บำเพ็ญบุญกุศลจริงๆขอบันดาลท่านพุทธบริษัทชายหญิงจงเว้นกรรมที่เป็นอกุศลเสียให้หมดงดสิ่งที่เป็นกรรมชั่วทุกประการอย่าให้ปรากฏมีเวลาเริ่มงานขึ้นมาสักทีกรรมใดที่ทำอกุศลเช่นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ดีการเลี้ยงสุราก็ดีอย่างนี้จงงดไว้ตั้งใจไว้เฉพาะบำเพ็ญกุศล อย่างนี้จึงเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ผุดพอง ทีนี้สมมุติว่าลูกหลานที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ยินดีในการปฏิบัติความดีในด้านพระธรรมวินัยยินดีในการเจริญพระกรรมฐานเกิดความชุ่มชื่นในการปฏิบัตินั้นอานิสงส์ย่อมเกิดแก่ผู้นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้ว่า ถ้าผู้ใดก็ดีอุปสมบทบรรพชาเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งทำจิตให้ว่างจากกิเลสเพียงวันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียวนี่หมายความว่าวันหนึ่งมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเวลานอกนั้นจิตก็ฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆแต่ว่าตอนปฏิบัติพยายามควบคุมกำลังใจไม่พลั้งพลาดจากพระธรรมวินัยหรือเวลาใดเวลาหนึ่งก็ตามในวันนั้นทำสมาธิจิตให้เกิดขึ้นจะเป็นทรงอารมณ์สมาธิก็ตามหรือจิตผ่องใสในด้านวิปัสสนาญาณก็ตามวันหนึ่งเพียงชั่วขณะจิตเดียวจิตโปร่งจริงๆขณะนิดเดียวนาทีหนึ่งหรือสองนาทีก็ตามแต่ว่าทำได้ทุกวันไม่จำกัดเวลาอย่างนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแม้แต่เพียงหนึ่งวันก็มีอานิสงส์ดีกว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาตั้งหนึ่งร้อยปีมีศีลบริสุทธิ์ไม่บกพร่องแต่ก็ไม่ได้เคยเจริญสมาธิจิตเลยท่านบอกว่าอานิสงส์อันนี้จะคูณด้วยกำลังของแสนเพราะอาศัยอารมณ์ที่มีความชื่นบาน มีความผ่องใส มีความพอใจ มีธรรมปิติอาศัยลูกชายของตนประพฤติดีประพฤติชอบในระบอบพระธรรมวินัยทุกคนจะมีอานิสงส์มากขึ้นความหมายว่าถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีรัศมีกายผ่องใสขึ้นจะมีความสุขยิ่งขึ้นลูกศิษย์เมื่อได้ฟังหลวงพ่อพูดจบแล้ว ก็ได้ถามขึ้นมาว่าดิฉันมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ก็อยากจะให้บวชแต่เมื่อได้ฟังหลวงพ่อพูดถึงพระไปนรกกันเยอะเลยคิดว่าไม่ต้องบวชก็ได้เอาแค่เจริญพระกรรมฐานดีกว่าแต่อีกใจหนึ่งก็เสียดายที่ไม่ได้เป็นญาติของพระศาสนาหลวงพ่อท่านจึงเอ่ยขึ้นมาว่าโอ้ยยายาถ้าไม่ได้บวชเป็นญาติของพระศาสนาง่ายกว่าถ้าบวชเป็นญาติกับนรกง่ายคำว่าบวชบวชนี่มันหนักพระพุทธเจ้าบอกว่า บรรพชาเป็นของหนักพระโผปุ๊บเข้ามาแล้วอันดับแรกศีลสมาธิปัญญาเริ่มต้นเลยจะไปรออีกสามวันหนักมันไม่ได้ เขาเรียกปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่ชาวบ้านต้องบูชาต้องกราบไหว้ไอ้ลูกเวลาไม่ได้บวชก็ไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้ปู่ย่าตายายใช่ไหม พอบวชวันนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาไหว้ทันที นี่มันจะตกนรกกันก็ตรงนี้แหละที่หนักกว่ากันก็ตรงนี้แหละเห็นชัดๆพระพุทธเจ้าเรียกสามัญผลฉะนั้นนักบวชสมัยนี้ลงนรกง่ายกว่าสมัยก่อนและอีกประการหนึ่งพระนี่กินข้าวง่ายเมื่อไรล่ะต้องพิจารณาอาหาเรปฏิกูลสัญญากรไม่กินเพื่อติดในรสติดในกลิ่นติดในสีจะไม่กินเพื่อความอ้วนพี จะไม่กินเพื่อความผ่องใส จะกินเพื่อทรงชีวิตอยู่เท่านั้นเองต้องปฏิบัติตามนี้นะลูกศิษย์ได้ฟังแล้วจึงเกิดความสงสัย และได้ถามขึ้นมาว่า ถ้าพระทำแบบนี้กันมากๆก็ตกนรกเยอะสิคะหลวงพ่อจึงได้อธิบายให้ฟังว่า พระนี่ตกนรก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านมีบุญมากกว่าฆราวาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหาเรปฏิกูลสัญญาสมภารก็ไม่รู้อุปัชฌาย์ก็ไม่รู้ลูกศิษย์รู้มากก็สวยก็ลงด้วยกันทั้งนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ภิกษุผู้บริโภคอาหารอันมีผู้ถวายด้วยความเลื่อมใส แล้วไม่พิจารณาเสียก่อน เมาในรสอาหารนั้นสู้กินก้อนเหล็กที่เขาเผาแดงจนลุกโชนเสียดีกว่าเพราะกินถึงปากปากพังถึงคอก็คอพังถึงท้องก็ท้องพัง มันร้อนก็ตายพอตายแล้วก็เลิกร้อนส่วนภิกษุที่ฉันอาหารโดยไม่พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา ตายแล้วลงนรกมันร้อนนานแสนนานกว่าการบวชนี่ไม่แน่นักว่าจะได้ไปสวรรค์ ส่วนใหญ่ลงนรกหมดดีไม่ดีชวนพ่อแม่ลงไปด้วยถ้าปฏิบัติไม่ดีตามพระวินัยครูบาอาจารย์ตักเตือนเข้าก็โกรธไปบอกพ่อแม่พี่น้องไม่ได้เอาเรื่องที่ถูกทำโทษไปบอกเอาแต่ความดีไปบอกพ่อแม่พี่น้องก็พากันโกรธว่าพระด่าพระอย่างพระกัปปิละบวชมาแล้วท่านทรงพระไตรปิฎกก็มีลูกศิษย์ลูกหามากลาภสักการะก็เกิดมากความทะนงตนก็เกิดขึ้น ต่อมาสอนไปสอนมาก็สอนคัดค้านคำสอนพระพุทธเจ้าเช่นตายแล้วสูญนรกสวรรค์ไม่มีเป็นต้น พระตักเตือนเข้าก็โกรธทีนี้แม่กับน้องสาวก็พลอยโกรธไปด้วยตายแล้วต่างคนต่างลงอเวจีมหานรกเห็นไหม การบวชนี่กรรมหนักมากถ้าพลาดนิดเดียวอาบัติปราชิกอาบัติปราชิกนั้นมีสี่สิกขาบทคือหนึ่งเสพเมถุนกับสตรีสองฆ่ามนุษย์ให้ตายสามลักทรัพย์ตั้งแต่ราคาหนึ่งบาทขึ้นไป สี่อวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนสิกขาบทที่ขาดง่ายที่สุดคือลักของราคาหนึ่งบาทขึ้นไปขาดจากความเป็นพระทันทีข้อนี้ระวังให้มากคนเขาทำบุญเรื่องนี้แต่เอาไปให้อีกเรื่องหนึ่งเสร็จและอีกประการหนึ่งการแสดงอาบัติเขาต้องบอกเหตุว่าเราทำอะไรมาไม่ใช่ว่ากันตามภาษาบาลีเลอะไปจริงๆแล้วในพุทธกาลเขาต้องบอกจุดที่เป็นคือเราละเมิดอะไรมาบ้างบอกพระด้วยกันถ้าอยู่ในคณะสงฆ์ต้องบอกในคณะสงฆ์ที่ทำทั่วไปเป็นภาษาบาลีนี่มันไม่ถูกถ้าไม่ถูกการเปลื้องอาบัติก็ไม่สมประสงค์และก็ลงท้ายว่านะปุเนวังการิสามิผมจะไม่ทำอย่างนี้อีก นะปุเนวังภาสิสามิผมจะไม่พูดอย่างนี้อีก นะปุเนวังจินตะอิสามิผมจะไม่คิดอย่างนี้อีกทีนี้เวลาเราแสดงอาบัติต้องตั้งใจจริงว่าไอ้ความชั่วประเภทนี้เราจะไม่ทำอีกเราจะไม่พูดอีกเราจะไม่คิดอย่างนี้อาบัติที่เป็นมันจึงจะยับยั้งการแสดงอาบัติอย่าคิดว่าอาบัติหมดไปนะแผลที่เป็นมันจะเป็นแผลตามเดิมความชั่วแก้ไขไม่ได้แต่ว่าเราไม่ทำมันก็เป็นการยับยั้งความชั่วไม่กำเริบหรือมากกว่านั้นเราตั้งใจคิดว่า เราจะไม่เป็นอาบัติดีกว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษี วัดท่าสุง สำหรับการตอบปัญหาธรรมของหลวงพ่อ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่อง ที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทาน ให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ